บัดนี้ข้อยสิอวยพรให้ซุมเจ้านั้นมีไซสิทธิโชคเด้อท้าวเด้อนางเด้อ พรอันนี้แม่นพรแก้วพรทิพย์แม่นพรล้ำเลิศพรประเสริฐเกิดอยู่บนแดนสวรรค์ เพิ่นปันข้อยมาว่ามาอวยไซให้พรซุมเจ้าเนืองในวันบุญปีใหม่ลาว คันแม่นคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสั้นก็ให้ได้เลื่อนเงินเดือนก็ให้ได้ขึ้น คิดเงินก็ซุมเจ้าได้มื้อละกอง คิดทองก็ซุมเจ้าได้มื้อละหาบ เงินบาทก็ให้ไหลมา เงินดอลลาร์ก็ให้ไหลเข้า ยามกินยามนอนขอซุมเจ้านั้นอย่าได้มีมื้ออึดอยาก อย่าได้บกเงินบาท อย่าได้ขาดเงินดอน คันแม่นเจ้าไปทั้งเหนือทั้งใต้ก็ให้มีผู้ซอยสู้ขนหาบ ให้มีโชคลาภเนืองนอง ให้มีเข้าของเต็มอัง ให้ซุมเจ้านางเป็นมหาเศรษฐีเด้อท้าวเด้อนางเด้อ ให้ซุมเจ้ามีอายุยืนยาวมั่นพันปีอย่าได้คุลวง กินสิบปีอย่าได้บกยกสิบปีอย่าลงทานมื้อเช้าก็ให้หลั่งไหลเข้ามื้อแลง ให้ซุมเจ้ามีอายุวรรณะสุขะพละมั่นยืนมั่นยืนเด้อทุกคน สาธุสา